ทหารไทยโหดสมชื่อค่ะ นักรบดำฐานภูผี เจอผีเขมรขอกลับบ้าน เจอตะเพิดลั่นหรืออยากตุยรอบสองอีก สืบเนื่องจากวันนี้ค่ะ เฟซบุ๊ก นายกรกตเกตุแก้ว อดีตทหารพรานค่ายปักธงชัย ได้โพสต์ข้อความเล่าถึงเหตุการณ์ขนหัวลุกที่สมรภูมิภูผีค่ะ โดยระบุว่าผีเขมรในขอกลับบ้าน เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เกิดเหตุการณ์ขนหัวลุกขึ้นกับทหารพรานตอนที่รบกับเขมรที่ภูผีค่ะ นี่คือคำบอกจากปากของทหารพรานกองร้อย ผีกองกอยที่รบกับเขมร ช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม เขมรเข้าตีฐานตาสิงห์ค่ะ ฐานภูแมน ฐานป่ามัน และฐานตางา เขมรได้สูญเสียจำนวนมากชนิดเกลื่อนหน้าแนวนะคะ และแล้วก็ได้เกิดเหตุการณ์ขนหัวลุกขึ้นในตอนเช้าวันที่ ยี่สิบหก เวลาตีห้า ได้เกิดลมพัดกันโชกเข้ามา และก็ได้ยินเสียงคนเดินด้านหน้าแนวค่ะ ทหารพรานเนี่ยก็ได้มีการส่องกล้องกลางคืนดูค่ะ แต่ว่าก็ไม่พบอะไรนะคะ และก็มีเสียงหมาหอนในช่วงตีห้าถึงหกโมงเช้าวันนั้น ตอนนั้นเนี่ยฟ้ายังมืดอยู่ ได้ยินเสียงคนร้องไห้คร่ำครวญ คร่ำครวญว่าอยากกลับบ้านอยากกลับบ้าน นาน สี่ถึงห้า นาทีเลยค่ะ ดังมาจากหน้าแนว ทหารพรานในฐานได้ยินเสียงนั้นทุกคนค่ะ ทหารพรานรุ่นพี่เนี่ยก็เลยบอกน้องๆว่าไม่มีอะไรเขาอยากกลับบ้านเขาคืนนั้นผ่านไปจนถึงหกโมงเย็นค่ะ ก็ได้เกิดเรื่องขนหัวลุกขึ้นอีกรอบ โดยมีเสียงหมามีการเห่าหอนโหยหวนค่ะ ตั้งแต่ช่วงเวลาหกโมงเย็นไปจนถึงสามทุ่ม ซึ่งไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน แบบนี้คงเป็นผีเขมรเล่นงานหลอกทหารพรานแล้วสินะคะ ทหารพรานจึงได้วอไปถามฐานตาสิงห์ ก็ได้รับคำตอบว่าที่นั่นก็ได้ยินเสียงคนร้องโอดโอยโหยหวนอยู่ด้านล่างค่ะ ทหารพรานที่ฐานตาสิงห์ได้ส่องกล้องกลางคืนดูก็ไม่เห็นมีอะไรค่ะ แล้วเสียงที่ได้ยินนั่นล่ะมันคือเสียงอะไร เอฟ ซี ช่วยตอบหน่อย เสียงที่ได้ยินและสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ทหารพรานในเหตุการณ์ลงความเห็นว่าเป็นผีเขมรที่ตายค่ะ คงจะมาขอให้เราเนี่ยปลดปล่อยสิ่งพันธนาการเขา ให้พวกเขาได้กลับบ้าน แล้วก็ให้เขาได้ไปเกิดใหม่ค่ะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงค่ะ กับทหารพรานร้อยผีกองกอยที่มีการเล่าให้ฟัง จึงมีการมาเล่าต่อให้กับ เอฟ ซี ฟังค่ะ